ตอนนี้พี่แดงกำลังวางแผนที่จะทำโครงการ3แล้วก็ในทำเลเป้าหมายที่กำลังดูอยู่เนี่ยมันใกล้นิคม อยู่ในเวลาที่เรา survey ลูกค้าเนาะเรา survey ในรัศมี10กิโลเมตร รัศมี10กิโลเมตรก็หมายความว่า ทิศเหนือใต้ออกตกเนี่ย10กิโลเมตรหมดเลยนะคะใน10กิโลเมตรของพี่แดงเนี่ยก็จะมีนิคมไฮเทค เห็นไหมคะ แล้วก็นิคมบางปะอิน แต่นิคมที่ใหญ่ที่สุดคือนิคมไฮเทค สิ่งที่พี่แดงทำอย่างแรกเลยก็คือคำถามแรกที่อยู่ในใจแล้วตรงนั้นน่ะมีคู่แข่งเต็มเลย แล้วคู่แข่งราคาถูกทั้งนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคำถามแรกของพี่แดงที่มีอยู่ในใจเลยคือว่า จำนวนประชากรที่อยู่ในนิคมไฮเทคอ่ะ มันมากเพียงพอที่จะซื้อบ้านเราไหมในระดับราคาที่เราต้องการคือคู่แข่งแถวนั้นเป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวราคาถูก แต่พี่แดง ไม่ชอบทำบ้านประเภทนั้นเพราะนั้นเราจะขายบ้านที่ราคาแพงกว่าเขานะคะความแตกต่างมีอยู่แล้วแต่พี่แดงไม่มั่นใจว่าจำนวนประชากรในนิคมเนี่ยมีมากเพียงพอที่จะมาซื้อ บ้านที่เราจะขายไหม สิ่งแรกที่ทำเลย คือไปขอซื้อรายงานจากนิคม ในรายงานในนิคมจะบอกว่ามีจำนวนโรงงานอยู่ในนิคมนั้นเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วแต่ละโรงงานประกอบด้วยพนักงานกี่คน โอเคไหมพี่แดงไปซื้อรายงานนี้มาเรียบร้อยเปิดหน้าหลังจะสรุปเลยว่า ในนิคมไฮเทคมีจำนวนโรงงานทั้งหมด141โรง มีจำนวนคนงานทั้งหมด 44,000 คน แต่ 44,000 คนไม่ใช่ลูกค้าเป้าหมายเราทั้งหมดถูกไหมคะเราต้องการหาลูกค้าเป้าหมายเรา ลูกค้าเป้าหมายเรา ก็คือว่า 44,000 คนเนี่ยเราต้องการระดับตั้งแต่สำหรับพี่แดงเนาะเราต้องการระดับตั้งแต่หัวหน้างานไปจนถึงผู้จัดการขั้นต้น นะคะที่จะมีกำลังซื้อ บ้านของเราในราคาที่เรากำหนดเพราะนั้นพี่แดงตั้งสมมติฐานว่า คนที่อยู่ในเลเวลเนี้ยมีไม่เกินนะคะ 10% ของจำนวนประชากรทั้งหมด อันนี้โรงงานทุกๆโรงงานจะคล้ายๆกันคือระดับ supervisor ผู้จัดการผู้บริหารระดับกลางไปจนถึงผู้บริหารสูงสุดเนี่ยมีไม่เกิน 10% ของโรงงานนะคะเพราะนั้นถ้าเอา 41,000 คนเนี่ยคูณ 10% เนี่ยพี่แดงได้ตัวเลข 4,000 กว่าคน 4,000 กว่าคนเนี่ยบ้านพื้นที่ดินที่เราไปดูเนี่ยถ้าสร้างบ้านขึ้นมาเนี่ยมันไม่เกินประมาณ150หลัง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเพียงแค่ 4,000 กว่าคนนะคะ ถ้า มันยังไม่ถึง 5% เลย หมายความว่าบ้านที่เราจะสร้างเนี่ยไม่ถึง 5% ของจำนวนกลุ่มเป้าหมายที่มีทั้งหมด พอพี่แดงดีดตัวเลขแล้วเนี่ย ความมั่นใจเริ่มเกิด เพราะไปเอาข้อมูลมาศึกษาแล้ว ว่ากลุ่มเป้าหมายที่เรามีเนี่ยมันมีจำนวนเพียงพอที่เราน่าที่จะทำได้ อันนี้คือ step ที่1 step ที่2คือลงไปดูเลยว่าพฤติกรรมผู้บริโภคอะค่ะในกลุ่มที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยถ้าอย่างเคสของพี่แดงยกตัวอย่างคือคนที่เป็นตั้งแต่ supervisor ไปจนถึงผู้จัดการระดับต้นในนิคมไฮเทคเราต้องไปวิเคราะห์พฤติกรรมเขาว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยเขาชอบบ้านสไตล์ไหน เราถึงจะไปออกแบบบ้านให้ได้ตรงกับใจเขา เราก็จะขายได้ง่ายขึ้น